ขั้นตอนถัดมาครับ จากที่เราทำเราต้องการเป้าหมายของเราก็คือทำสีขาวให้เต็มอย่างนี้ครับ แล้วด้านข้างถูกสีถูกตำแหน่งอย่างที่เห็นครับ นี่นะครับผม เรามาดูวิธีการทำครับ หลังจากที่เราทำเป็นครอสเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามองหาแถวบนครับ แถวบน มองที่แถวบน มองหาสีขาวครับ ในกรณีนี้เราเห็นสีขาวใช่ไหมครับ เห็นสีขาวให้เรามองครับว่าสีขาวนี้อยู่กับสีอะไรครับ ในด้านบนอยู่กับสีเขียว เราหมุนหาจากหน้าสีเขียวนะครับ แล้วหมุนหาหน้าสีเขียวครับ ให้สีเขียวอยู่ด้านเดียวกับหน้าของมันนะครับผม เสร็จแล้วมามองครับว่าขาวอยู่ด้านไหน ขาวอยู่ด้านซ้ายมือ หลังจากที่เราหันหน้าสีเขียวเข้าหาเรานะครับ สีขาวอยู่ด้านซ้ายมือ ให้หมุนครับ ด้านซ้ายมืออย่างนี้ครับ หมุนขึ้นมาครับ เสร็จแล้ว สีขาวอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมครับ มันสีขาวไปนี่ตรงนี้แล้วครับ หมุนเอาสีขาวมาติดกับชิ้นขอบครับ หมุนสีขาวที่เป็นมุมติดกับชิ้นขอบแล้ว หมุนลงไปครับ อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วครับ ต่อมาหาสีขาวอีกครับ เราเจอแล้วนะครับ สีขาว อันนี้อยู่ติดกับสีอะไรครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเราหมุนหาแกนสีน้ำเงินครับ หมุนหาแกนสีน้ำเงิน อันนี้สีขาวอยู่ด้านไหนครับ อยู่ด้านซ้ายนะครับ เราหมุนด้านซ้ายอย่างนี้ครับ แล้วหมุนลงไปครับ อันนี้เราเจอสีขาวกับเขียวนะครับผม เราก็หมุนหาหน้าสีเขียวครับ กรณีนี้สีขาวอยู่ด้านขวามือครับ สีขาวอยู่ด้านขวามือ ก็หมุนด้านขวาขึ้นมาอย่างนี้ครับ เอาเม็ดสีขาวมานี่ เอาเม็ดสีขาวมาไว้ติดกับชิ้นขอบครับ แล้วเอาลงมาครับ ต่อมาเราเจอสีขาวสีแดงครับ หมุนหาหน้าสีแดงครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ สีขาวอยู่ด้านซ้ายมือ หมุนด้านซ้ายขึ้นมาครับ หมุนสีขาวมาเก็บครับ เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้สีขาว แล้วก็สีด้านข้างที่พร้อมเรียบร้อยครับผม ในกรณีถ้าเกิดสีขาวอยู่ด้านบนนะครับผม ให้เราหมุนสีขาวที่อยู่ด้านบนเนี่ยครับ มาให้ตรงกับช่องว่างที่เป็นสีที่ยังไม่เป็นสีขาวนะครับ แล้วหมุนด้านข้างขึ้นนี้ครับ แล้วหมุนสองที แล้วหมุนลงมา เราจะได้สีขาวมาเป็นปกติครับ